ฉันจะให้แกรุมฉันเลยอ่ะ ว่าเป็นของจริงอ่ะ เข้ามาเลยว่าคนจริงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ย สวัสดี ว่าเป็นคนจริงที่มาหากินอยู่ในเมืองไทย วันนี้อ้วมี เอาง่ายๆเลยนะสำหรับเกมนี้อ้วขอบอกเลยว่า เกมนี้อ้วจะยึดครองแผ่นดินทั้งหมดให้มันเป็นของอ้วแล้วมันดูแผ่นดินแผนที่ยังไงน่ะอ๋อ นี่ไง อ้วจะยึดทั้งหมดให้มันเป็นของอ้ว ปกครองเป็นของอ้วให้หมดเลย เข้าใจไหมนี่ ว่าเป็นจีนภาคใต้น่ะ <laughs> อันดับแรกว่าต้องหาฐานคู่กายอ้วก่อน เจ้าถามชื่อข้ากันหรือ อ๋อข้าชื่อ อะไรนะกูตั้งว่าอะไรวะ ฉันตั้งว่าชื่อว่าอะไรนะ อาซ่งน่ะว่าชื่อว่าอาซ่ง เฮ้ยโจร จะจัดการแก รออ้วด้วยว้า
Hello, traveller. Hope you brought your purse.
เสียหายเรียว เอา อ้วไม่เคยกลัวหรอกก็แค่โจรน่ะ ว่าเป็นคนจริงนะคนจริงอ่ะ คนจริงไม่กลัวแต่ว่า มันมีกี่คน 4-6 คน เดี๋ยวอ้วชัวร์เองไอ้น้อง รืออยู่ตรงนั้นแหละ เจอลูกพี่หน่อยเป็นไง เบรก นักแม่นธนูอันดับหนึ่ง1 เม็ด 2 เม็ด ยิงไปไหนวะ คิดเลยว่าฉันจะกลัวน่ะ ดูจากหัวฉันก็รู้ ฉันเริ่มกลัวแล้วล่ะ ฝีมือการยิงธนูของฉันนะ ไม่โดนเหี้ยอะไรเลยโอ้ my god แป๊บหนึ่งว่าเรายิงแล้วถอยเรียถอย แท็ก อ๋อ อาซง level up แล้วเนาะอาซง level up แล้ว โอเค พวกเจ้าน่ะสู้ข้าไม่ได้หรอกนี่ ว่าเป็นจีนใต้ ยิงแล้วถอย นี่แหละฝีมือของข้าน่ะ พวกเจ้าไม่มีทางรู้ลึก แตก จ้าไม่โดนเฮียอะไรเลยไม่โดน จะพูดกับพูดคำอันนั้นออกมาอีกแล้ว แม่งสู้กันเป็นชั่วโมง ฮึบ ข้าอยากจะกรีดออกมาดังๆว้ายิงมาทึกมาโดนเลยโอ้ my god โอ้คนจีนแม่งคนละภาษาแล้วตอนนี้ สีเกาเหล่ากายเพียง ไปไหนวะ แตก เว้ย แตก อ้าวกระสุนหมด ก็มาดิครับ ถึงเวลาแล้วของลูกผู้ชายแล้วสินะ ฉันจะให้แกรุมฉันเลยอ่ะ ว่าเป็นของจริงอ่ะ เข้ามาเลยว่าคนจริงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยอะไรแทง ว่าเป็นของจริงที่มาหากินอยู่ในเมืองไทยว่า อะไรกัน บ้าเอ้ย ว่าเป็นเฉลยเลยอ่ะไม่จริงน่ะ ว่า ด้วยนามของ กูชื่ออะไรนะ อาส่ง ขอสั่งพวกเจ้า ชาร์จมันซะ ทำให้มันจบๆไป ข้าขอดูฝีมือของทางข้าหน่อยแล้วกัน ดูข้าจะลงไปจัดการเอง เข้ามา ฮึบบล็อก เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ ไหน ส่งพวกมันมา พี่อ พังเอาอุ้ยแทงมันเฮ้ย ไอ้เหี้ย อะไรกัน นี่เจ้าหลบของข้า มันหลบนั่นเหรอ บ้านะ นี่แก มีฮาคิสังเกตงั้นเหรอ ไม่มีใครเห็นใช่ไหม ลูกน้องข้าไม่เห็นใช่ไหม ความเก่งของอาซ่งนั้นช่างเหลือล้นเสือเกิน ฉันว่าฉันจะไปอารีนาแล้วจบคลิปนี้ซะ ฉันอยากประลองแล้วอ่ะฐาน อารีนาอยู่ตรงไหนวะ ว่านั้นเราเข้าไปดูเขาประลองดีกว่าไหม เนี่ยเอาไม่ ยังไง เขากำลังฝึกซ้อมอยู่เหรอ โอ้ โอ้ เออ แตก โอ้แตกสองครับ อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อซะ ซะ ซะไปดิไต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  ฮ่าฮึซะฮึซะฮึฮึฮึปัญญาอ่อนแล้วกู โอ้โห เปี้ยงอุ้ยหลบได้บ้านะฮาคิ เจ้าหน้าฉัน มันยังไม่จบอีกเหรอวะ อุ้ย ข้ามมาสุดทางแล้วกันเลย
Aye. What have we here? There's a tax for passage in these parts, traveler. Paid either in coin or in blood.
อะไรกันน่ะ พวกเจ้าจะขู่ข้ากันหรือ 19-5 จัดการมันซะ โอ้โห ว่าบาที่หายแล้วดิ โอ้ โอ้ยเยอะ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 โอ้โหมัน โอ้ย อะไรอ่ะโอ้โหมันแทงมาแล้ว โอ้มันเยอะมากเลยนะวะ เฮ้ย อะไร ฉันจะปกป้องนายเองน้องๆมากูช้ากว่า เฮ้ย เฮ้ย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 อะไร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  อะไร คนเดียวกูก็สู้ได้กูเป็นลูกพี่ไง กูซิทอัพทุกวัน โอ้โหแม่งเอ้ยตียากจังวะ แตก ก็มาสิ เยอะไปแล้วเยอะไปแล้วพวกมึงอ่ะ ก็มาเหอะวะ แตกแตกไหนอ่ะ แตก แตก ฉันจะไม่ถอย ไอ้ขี้อะไรอ่ะ เฮ้ยฉันยังไม่ตาย เฮ้ย แกเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้ย บ้านะ อ้วจะโดนจับอีกแล้วกันหรือ ไม่ได้ วิ่งเร็วตัวไหนวะเฮ้อ อุ้ย ฉันมีฮาคีน่ะฮึบ ไม่โดนหรอก ฮึบ เฮ้ย กูโดนจับอีกแล้ว โอเคครับจบไปไว้แค่นี้แหละคลิปนี้ พอแล้วเจ็บคอ <laughs>